เดือนหนึ่งหรอมั้ง
ไม่ไหวแสดงว่าเล่น Super People ได้อิ่มๆเลยนะ
แทปเปอร์แอดออนแดงกลางเองแน่นอน
เออแล้ว สรุป
แอบเหรอ
สรุปยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนไหนพี่เอก
ใช่
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์อ่ะไม่เอาเดือนหน้าตอน Super People มา
เอาโทเทมขาวอันหนึ่งกลางแมป
อ่าโซนบนเล่นโซนบนเล่นไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยคือไม่ได้เลยจริงๆอะ
ไปผม อ่ะฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
กลางเองแน่นอนอยู่แล้ว โดนตีได้โนไม่ต้องรีบพับ
ไม่ผมผมไม่เล่นผมไม่พับ
บางที่อ่ะเออ มันเดินมาจากล่างกลางป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้ อุ้ย
เอามาหากูแล้ว
วางจุกเด็กเอาไว้เฮียไม่ไม่กล้าปีนเข้าไปเลยว่ะ
น่าจะล่างกลางแหละ ตรงนี้ขาว
นี่ไงไอสัตว์ วางจุกเด็กอย่าโดดนะหน้าต่างอ่ะ
ไปแล้วนะ
แงไม่ออกแล้วตรงนี้นะแถบนอนป่ะน่ะ
เฮ้ยเฮีย
<laughs>
มาจากทางไหนวะ
รถ
วางอ๋อวางหน้าต่างนอกนะพี่เอก
พี่หยอกเล่นนะพี่หยอกเล่นนะ
ไปเอาแถบ เอาเฮียกูต้องเข้าไม้ก่อนสินะ ไอ้สัตว์ วางไม้ตรงนั้นนะพี่
น่าจะไล่วางหมดแล้วน่าจะต้องเล่นเข้าเล่นขวาปะ
โอ้โห ไม่ได้
อ่าดิเจ็บ
ดิเจ็บเหรอ
ไม่ได้ล้ม
ดิเจ็บดิเจ็บดิเจ็บ
เฮ้ยดิเจ็บถ้าไม่ถ้าดิเจ็บไม่ใช่กลางเองมันถือแถบได้หลายอัน
กลางเองพี่
กลางเอง
ไม่มันถือได้สองอันมันปรับมาพี่
โซนเครื่อง
เดินไปบ้านฟ้า
แดงสองอันอ่ะเออ
โซ โซเชียลก็จะอยู่ล่างกลาง ในเอ้ยหลังแมทเทพนี่มีนะแมทเทพ
ไอ้เหี้ยโดนแถบแล้วเอ้า ฮิวเก้าเก้าไว้แล้วก็ฮิวใหม่ เอ้าเต็มเลยนึกว่าต้องฮิวใหม่
พี่เอกเกือบตีแตกอะ <chuckles>
เนี่ยมันมีกลางเองอยู่ในเนี่ยอันหนึงเนี่ย
เออ ใช่
อุ้ยโอ้โห ตรงนี้มีปะวะ
หน้าต่างบ้านใหญ่โดดไม่ได้ หน้าต่างบ้านฟ้าโดดไม่ได้ ซ้ายกลางเล่นไม่ได้
หน้าต่างโดดได้เมื่อกี้โดดแล้วเลี้ยวขวาระวังนะถ้าโดดแล้วเลี้ยวขวาระวัง
ในแมสมันมันกลางเองนะมันยังไม่ได้หยิบระวัง อ๋อไม่ใช่คนนั้น
ในมือยังมีอยู่เลยในมือยังมีอยู่เลย
อ่า แป๊บนึงนะหน้าต่างนี้มีปะวะดูก่อน ไม่มีมีแต่หน้าต่างนู้น
นี่เลยพี่โนเครื่องเดิม
แบงค์กูไม่ถูกกับแท็ปเปอร์
ปั่นปั่นไปแล้วอะเครื่องนั้น
มึงต้องไปดึงนะกูตีนแตกประจำเลย
พี่เอกอยู่พี่เอกอยู่แถวนั้นพี่เอกอยู่แถวนั้น
เออ สี
เครื่องตรงเนินบ้านฟ้าใกล้เสร็จ
่แถววาง สี่แถววางพี่มิกกี้บอก หน้าต่างวาง สี่แถววางหน้าต่างวางพูดงี้
พี่เอกปั่นอยู่เนินใช่ปะ
โอ้ต้องเทรดว่ะ
แบงค์มาได้ปะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาวิ่งอ้อม
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยโอเค แล้วบอกพี่เอกทีหนึ่งใช่ไหมสูตรนี้ โอ้โหจ่ายแบบคม
ตรงนั้นมีมั้งเนี่ย
ซับเครื่องเนินให้นะ เต็มหน้าเต็มตา
ต้องเล่นล่างลึกบ้างปะใช่ปะ
แต่เขามาจากนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไล่เครื่อง
สี่แถวมีตรงหน้าต่างมีพี่มิกกี้บอก
อ่าอ่าเดี๋ยววิ่งออกไปเอ้า พี่มิกกี้เข้าบ้างใหญ่
อันนี้วะชาร์จเกินขีดจำกัดอะไรวะ ชาร์จอะไรกันวะ
มิงกี้สองแมตช์สองสองสองแผ่นตรงกลางเล่นได้
ชาร์จ
สองแผ่นหน้าฟ้าเนี่ย
จะโดดหน้าต่างบ้านใหญ่นะพี่มิก รู้เรื่องเลยนะปิ๊ก
ออกขวาไปพี่ พี่ พี่เลี้ยวขวาไม่มีที่เล่นอย่าไปไม้นั้นซ้ายกลางอย่าไป
ไปไหนได้ล่ะ
เอาไม้เหี้ยไม่ทัน
เดดเบสเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
เอาล้มสอง
ไม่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  แล้วกูปั่นเครื่องไหนได้บ้างเนี่ยพี่เมื่อกี้ตายนะเฮ้ย ไม้นี้เล่นได้ปะเนี่ยกลัวตีนตีนเหยียบเลยแล้วกัน
ต้องมาเล่นสองแผ่นนี้ต้องมาเล่นสองแผ่นที่พี่บอกอ่ะข้างบ้านฟ้าเล่นได้
พี่มิกกี้ฉีก
เดี๋ยวเอาตีนเทสแม่งเลย
แบงค์อมแบงค์อมเอ้ยเฮ้ยบล็อกพี่มิกกี้ทีใครหลังเนินอะ
เอามาให้ทัน
ข้างใน
เดดเบสจริงด้วย
อ้าวมีลุกกันใช่ปะ
ขาไว้ขาไว้ โอ้โหอุ้มมิงกี้อีกไอ้เหี้ย
วิ่งไปหาแบงค์แป๊บนึง
มึงวิ่งให้มันเห็นไปเลยโนวิ่งให้มันเห็นไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยกูมีลุกอยู่
เอาเครื่องเนี้ยโซยเลย
เฮ้ยอุ้มกูไอ้สัตว์
เอา
อ้าว
เบสเมนต์นะ ปั่นเลยปั่นข้างนั้นเลย
เดี๋ยวกูปั่นให้เห็นเลย
ฝั่งไม้มีระวังมันวางสามมุมนะ
กลางบ้านใหญ่
กลางวะ
กลางกลางหน้ากลางหน้าประตู
ถ้ากลางวิ่งมาวิ่งมาฝั่งฝั่งไม้ได้
ไล่กู ไล่กู
ฝั่งไม้ฝั่งไม้และดิสระวังหน้าต่างนะฝั่งไม้และดิส
ลงได้
แล้วพับไม้แม่งไปเลยก็ได้แล้วแล้วแล้วค่อยค่อยค่อยลงมาเออดิสฝั่งไม้นั่นแหละ
ไล่ไล่ไล่ ครับ
พี่เอกขึ้นไปเลยแล้วก็เดี๋ยวแบงค์จิ้มออก
ยังขึ้นได้นะ
โอเค เฮ้ย
ดิสฝั่งนั้นแบงค์ดิสฝั่งนั้นแล้วออกได้ น่าจะทันอยู่ทันป่ะพี่บล็อกพี่บล็อกได้ทันไหม
ไม่ทัน เอ้ยออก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 เดี๋ยวออกออกหลังออกข้างหลังออกข้างหลัง
โนปั่นเลยโน
รอบตรงนี้มีปะวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีเล่นได้
ล่างลึกก็ไม่มีเล่นได้กูเอาตีนเทสละ
เอาไปเนินไปเครื่องไปเนิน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 
แบงค์มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่เนี่ยตรงตรงไม้เนี่ย
รู้เรื่อง เดี๋ยว
ไล่เหรอ
ไล่พี่
ทำเครื่องแล้วกัน
เทียบาลานซ์ขึ้น เฮ้ยมันไปวางแถบตรงประตูป่ะ พี่พี่พี่
เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เออเออเออ น่าจะวางไปวางแถบตรงคันโยกอะ
ถ้าวางก็ปล่อยไปเลยนะไม่ต้องไปดิส แล้วออกขวาบนเอา
ใช่ใช่มาวางมาวาง
ไม่ต้องดิสไม่ต้องดิสวิ่งมาแบงค์
แบงค์อยู่ไกลพี่
เออตีกูไม่ได้หรอก
อยู่หลังเนินแล้ว
อ่าวิ่งมาดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่เอกวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แบงค์มาแบงค์ ขวาบนเลย
เตะเบส
ให้มันตีได้นะโน
อ่าอ่า
มึงวิ่งออกไปเลยนะเดี๋ยวกูเข้าไม้นี้ได้แล้วมึงก็ไปอยู่
เอ้า
ไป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 ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอเค
ไปยิวกัน
อ๋อเตะเบสไม่ขึ้นแล้วนี่หว่า
เออส่งมาอ่ะ
ลืมลืม
ฮิวคนเดียวพอแล้วไปบล็อกไหมหรือว่ามันจะได้ปะวะ ได้อยู่พี่เอกได้ไหมนะได้อยู่
ฮิวฮิวไว้เก้าเก้าก่อนเดี๋ยวกูไปดิสแท็บก่อน
ไม่ต้องดิสไม่ต้องดิสเปิดประตูนั้นไปเลยแล้ววิ่งมาบล็อกกู
เอาดิสอ๋อออกบนเหรอ ได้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 
โอ้โหเหี้ย
อ๋อเบสเมนต์พี่เอก
นอนไม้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  ลงคู่เลยถ้างั้นลงคู่มาเก็บแถบตรงนี้นะ ลงมาคู่เลยลงมาคู่เลย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหน้าพับไปก่อนเลย คนโดนวิ่งขึ้นไปเลย ไล่แบงค์เล่นได้วนได้รอบนั้นอ่ะ
รู้เรื่อง
อย่าให้โนบล็อกออก
ใจ ไปเลยงี้กูไปเลย
สวย
พี่เอกอะไรอะ เอาไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งนี้อีกไอ้สัตว์
โนเราบล็อก กูมีโฮปอ่ะกูมีโฮปมึงบล็อกทัดได้อยู่แล้ว
พี่พี่พี่ พี่
โอ้โหเฮียโนบล็อกเฮียอะไรวะเนี่ย
ตายยากนะไม่ได้ ไปก่อน ได้อยู่รอหาจังหวะ ฮิว
อยู่กันเลยสองคนอ่ะเอาไอ้โน
โอ้
ไม่ใครไม่ใครกูคนใดคนหนึ่งแล้ว
ผมผมไปล่างแล้ว
ไม่ได้เว้ยมึงต้องไปมึงต้องไปอยู่กับแบงค์อ่ะ
แบงค์กูอยู่กลางแบบ
มันไล่แบงค์ออกเอ้ย
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เบสเบสไม่ทันอีกแบงค์ออกไม่ได้อีก
ถ้าแขวนก็ ถ้าแขวนก็แขวนได้แค่นี้
พี่ผมผมอยู่กลางแบบพี่
เฟสแรก เฟสแรกเฟสแรก
อยู่กลางแบบเนี่ย แอบอยู่เนี่ยไปซ้ายซ้ายซ้าย
มันจะเห็นนะดิ
เห็นสองไม่ไม่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
อะไรนะพี่ฮิวเก้าเก้าเท่า
ไม่
เอาเก้าเก้าเก้ามันรู้ว่าอยู่ด้วยกัน
วางแถบขวาขวามือแบงค์ระหว่างไม้กับแมสแล้วก็หน้าต่างเข้าได้แค่ทางซ้าย
เนี่ยวางแถบตรงไหนนะหน้าต่างเหรอ
หน้าต่างขวามือแบงค์แล้วก็ระหว่างแมสกับไม้ขวาจะเข้าก็คือต้องอ้อมต้นไม้
หิวกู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 
ที่เข้าได้ก็คือต้องเข้าตรงไม้เหรอ
ถ้าจะเข้าทางขวาต้องอ้อมต้นไม้แล้วเข้า
อ้อมต้นไม้
มึงวิ่งอ้อมออกขวาไปเลยไปมึงมึงเข้าไปทางหน้าประตูอ่ะมึงเข้าไปทางหน้าประตูมึงเข้าไปทางหน้าประตู
ทางซ้ายเข้าได้
ตรงนี้เข้าได้ปะ
วิ่งอ้อมอ้อมทางหน้าประตูดิอ้อมหน้าประตูมาพี่โนอ้อมหน้าประตูมาเออ
อ๋อ
แล้วก็อ้อมต้นไม้ใหญ่อ้อมต้นไม้ใหญ่เออ
เออ
มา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 
แค่นั้นแหละได้ วิ่งอ้อมต้นไม้ใหญ่พี่เอกเออ
ไม่เคยไว้ใจเฮียโนได้จริง
เอาก็มันมันมันเลี้ยวอ่ะ
ๆแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ กูจะเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฟิร์นไปซ้ำเขามาอีกแล้วไอ้สัส
ออกมาแล้วอะ กดพิมพ์คุยเลย
เฮ้ยอะไรวะอะไรมีสเนปทีวีด้วย
เฮีย แล้วมันจะอ่านรู้เรื่องปะเนี่ยเฮ้ยอ่านรู้เรื่องว่ะ
เล่นคนเดียวน่าจะตายหรอ
เล่นคนเดียวได้ เอ้า ที่คนไทยวะ
ได้ก็ ก็บอกแล้วนครปฐมส่งเข้าประกวด
อย่าลืม
ไอ้ที่ก่อน ดึกๆทำไมมันต้องมีอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
หลอกไฟให้เป็นก่อนน้องเข้าใจปะค่อยมีคำพูดเล่นที่มือ ร้อนที่หัว อี พี ต่อไป คือมึง หอน หอนเลย หอนแล้ว
ร้อนดี <laughs>